ด้วย หรืออยู่ที่โซเวียต โซเวียต อะไร ปืนเลย ที่มันโคเหล็ก เป็นไหน ไหน เรื่องนี้ก่อนนะ จมครับ มาเลย SD ในขึ้น ระเบิดนะ จะลองเขาสักคันหนึ่ง นี่ครับมันก็เจอผิดแล้ว ผิดไปแล้ว เนี่ยติด ติดได้วะ เนี่ยติดแล้ว ชนเลย เก็บ ติดเนี่ย โอ้ อย่างนี้มันรถแรงเลย อัตราบอกเนี่ย เขาไม่ได้บอกมาบอก อ๋อหมุนหมุน งงกันแล้วระบบการบังคับมันอ่ะ มันอีฟลองอีฟ จะไปบุกกันนะครับไม่ใช่ บุกยังไงมัน ไปบุกมันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ เกี่ยวนะ อะไรนะ สงคราม เฮ้ยเนี่ยรถถังครับ ผมยิงช็อตหนึ่งครับ ไม่ยิงไม่ใช่ นี่ครับ ปัง ไม่แตก ปัง ชิมจะอึดไปไหนเนี่ย ปัง ยังไม่มองที่ไหน จะระเบิดไปสะใจทำไม แตกได้หนึ่งครับ ก่อนนะคนละคันมันเนี่ยอ๋อมันตายไปหรือเปล่า รถเปล่ายิงรถเปล่า เฮ้ยคันหนึ่ง ขยับขยับเออ เข้ามันยิงระเบิดอะ ป้องแตก ป้อง เสีย เสียเลยกู มีมือโจมตีครับ สวย ยิงเลยเพื่อน ยิงมันเลยเพื่อน โอ้โห ยิงกูดักอยู่ ใส่ดอกสุดดี ยิงกูไปหนึ่งที เจอปีกหักแล้ว กระบอกสั้นมันหักแล้วปังต่อครับ อ๋อ ตายไปแล้วมั้ง ตายไปแล้วมั้ง โอ้แตกครับ บ๊ายบายเจอกันนั้นครับผมบ๊ายบาย คลิปหน้าจะทำแบบนี้อีกนะครับผมบ๊ายบายครับ มากดไลค์กดแชร์นะบางคนก็ไม่บางคนดูแล้วไม่กดไลค์นะไม่กดไลค์กันหน่อยก็ได้ครับ